จันทูปมสูตร ว่าด้วย เปรียบภิกษุ จงทำตัวเป็นดุจพระจันทร์ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นประดุจพระจันทร์ จงพรากกาย พรากจิตออก เป็นผู้ใหม่เป็นนิจ เป็นผู้ไม่คะนองในสกุลทั้งหลาย เข้าไปสู่สกุลเถิด ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษจะพึงพรากกาย พรากจิต แลดูบ่อน้ำ ซึ่งคร่ำคร่า หรือที่เป็นหลุม เป็นบ่อ บนภูเขา หรือแม่น้ำที่ขาดเป็นห้วงห้วง อุปมานี้ฉันใด พวกเธอจงเป็นประดุจพระจันทร์ จงพรากกาย พรากจิตออก เป็นผู้ใหม่เป็นนิจ ไม่คะนองในสกุล เข้าไปสู่สกุลฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย กัสสปะ เปรียบประดุจพระจันทร์ พรากกาย พรากจิต ออกแล้ว เป็นผู้ใหม่ อยู่เป็นนิจ ไม่คะนองในสกุลทั้งหลาย เข้าไปสู่สกุล ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ภิกษุชนิดไร จึงสมควรเข้าไปสู่สกุล ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลายของข้าพระองค์ มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นรากฐาน มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอให้เนื้อความแห่งภาษิตนี้ จงแจ่มแจ้ง กับพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด ภิกษุทั้งหลายได้สดับต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วจักทรงจำไว้ดังนี้ ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงโบกฝ่าพระหัตถ์ในอากาศ ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ฝ่ามือนี้ไม่คล้อง ไม่ยึด ไม่พัวพันในอากาศฉันใด จิตของภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุล ไม่คล้อง ไม่ยึด ไม่พัวพัน ฉันนั้นเหมือนกัน โดยตั้งใจว่า ผู้ปรารถนา ลาภ จงได้ลาภ ส่วนผู้ปรารถนา บุญ จงทำบุญ ดังนี้ ภิกษุเป็นผู้พอใจ ดีใจ ด้วยลาภตามที่เป็นของตน ฉันใด ก็เป็นผู้พลอยพอใจ ดีใจ ด้วยลาภของชนเหล่าอื่น ฉันนั้น ภิกษุ ผู้เห็นปานนี้แล จึงควรเข้าไปสู่สกุล ภิกษุทั้งหลาย จิตของกัสสปะ ผู้เข้าไปสู่สกุล ไม่คล้อง ไม่ยึด ไม่พัวพัน ในสกุลทั้งหลาย โดยคิดว่า ผู้ปรารถนาลาภจงได้ลาภ ส่วนผู้ปรารถนาบุญจงทำบุญ ดังนี้ กัสสปะเป็นผู้พอใจ ดีใจด้วยลาภตามที่เป็นของตน ฉันใด ก็เป็นผู้พลอยพอใจ ดีใจ ด้วยลาภของชนเหล่าอื่น ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ธรรมเทศนา ของภิกษุชนิดไร ไม่บริสุทธิ์ ธรรมเทศนา ของภิกษุชนิดไร บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลาย ของพวกข้าพระองค์ มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นรากฐาน มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอให้เนื้อความแห่งภาษิตนี้ จงแจ่มแจ้ง กระพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด ภิกษุทั้งหลายได้สดับต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จักทรงจำไว้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น พวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง มีความคิดอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรม แก่ชนเหล่าอื่นว่า โอหนอ ชนทั้งหลาย พึงฟังธรรมของเรา ก็แลครั้นฟังแล้ว พึงเลื่อมใส ซึ่งธรรม ผู้ที่เลื่อมใส แล้วนั่นแหละ จะพึงทำอาการของผู้เลื่อมใสต่อเรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของภิกษุเห็นปานนี้แล ไม่บริสุทธิ์ ส่วนภิกษุใดแล เป็นผู้มีความคิดอย่างนี้ แสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่นว่า พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นข้อปฏิบัติ อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน โอหนอ ชนทั้งหลาย พึงฟังธรรมของเรา ก็แลครั้นฟังแล้ว จะพึงรู้ทั่วถึงธรรม ก็แลครั้นรู้ทั่วถึงธรรมแล้ว จะพึงปฏิบัติ เพื่อความเป็นอย่างนั้น ดังนี้ อาศัยความที่แห่งพระธรรม เป็นธรรมอันดี จึงแสดงธรรม แก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความกรุณา จึงแสดงธรรม แก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความเอ็นดู จึงแสดงธรรม แก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความอนุเคราะห์ จึงแสดงธรรม แก่ชนเหล่าอื่น ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของภิกษุเห็นปานนี้แล บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย กัสสปะ เป็นผู้มีความคิดอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่นว่า พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นข้อปฏิบัติ อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน โอหนอ ชนทั้งหลาย พึงฟังธรรมของเรา ก็แลคันฟังแล้ว จะพึงรู้ทั่วถึงธรรม ก็แลคันรู้ทั่วถึงธรรมแล้ว จะพึงปฏิบัติ เพื่อความเป็นอย่างนั้น ดังนี้ อาศัยความที่ธรรมเป็นธรรมอันดี จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความกรุณา จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความเอ็นดู จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น อาศัยความอนุเคราะห์ จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย ก็เราจะกล่าวสอนพวกเธอ ให้ประพฤติตามอย่างกัสสปะ หรือผู้ใดจึงเป็นเช่นกัสสปะ เราก็จะกล่าวสอนให้ประพฤติตามผู้นั้น ก็แล พวกเธอได้รับโอวาทแล้ว พึงปฏิบัติ เพื่อความเป็นอย่างนั้น ดังนี้ จันทูปมสูตรที่3จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 16 สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ข้อที่ 470 ถึง 473 หน้าที่ 250 ถึง 252